ไลวันทูนี่เอาไปกิน
ทำไมน้องจะร้องไห้อ่ะ
เพราะว่าน้องดีดี
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ชื่ออะไรกันบ้างครับ
ชื่อพี่เกตค่ะ
ชื่ออะไรครับ
ชื่อที่ปือ
<laughs> ไม่ใช่พี่หมื่น ชื่ออะไรครับ ชื่อน้องอะไรครับ
ชื่อน้องกวิน
ชื่อน้องกวิน จากช่องเลยครับ
จากช่อง Fun Fresh Play Channel ค่ะ
เย
จากช่อง
้
Fun Fresh Play ครับ
วันนี้มีอะไรมารีวิวครับ
ชุดตักทราย
ชุดตักทราย ชุดตักทรายซื้อจากที่ไหน
ซื้อจากที่เซเว่นนะคะ
ซื้อจากที่เซเว่นไหนดูดิ อันนี้เป็นชุดตักทราย
พ่อพ่อพ่อ
My Little Pony ชุดตักทราย Pony Equestria Girl ผลิตที่ประเทศจีน
ให้ดูหน่อย
ถังตักทรายมีรูปโพนี่ด้วย
เราไปแกะกันเลยนะคะ
ไป ไหนมาแกะกล่องเลยแกะที่แกะได้ไหมครับ
ได้
นี่เรามาดูกันก่อน โอ้โห กระดาษหลุดแล้ว
อันนี้นะคะก็จะเป็นชื่อของมาโพดี
อ๋อ นี่มันเป็นชื่อของมันนะครับ
เอ ออ ยาก
My Po Little Pony นะครับ
อยากเอาอยากเอาอ่ะเด็กกินอ่ะ
นี่เราต้องถอดตรงนี้ออกก่อนนะครับ
มันเหมือนตะวันตอนค่ำอ่ะตะวันตอนค่ำ
บีบออก นี่ อ้าว ดึงออกเลย
ตอนค่ำเหรอไม่ใช่ดิเย่อันนี้คือที่รดน้ำดอกไม้
อันนี้คือถังรดน้ำนะครับ เฮ้ย มีม้าโพนี่
เฮ้ยไม่นี่เป็นพัดลม
เฮ้ย จริงเหรอ ไม่ใช่ เอาออกมาให้ครบก่อน มันมีอะไร นี่เป็นพัดลม
พัดลม
อุ้ย นี่มันคืออะไร
ได้หน่อย
พัดลมใส่ตรงนี้ นี่ อันนี้เป็นกังหันนะครับ นี่เป็นถัง นี่ ถังน้ำ เป็นชุดตักทราย
ใช่ก็เล่นได้
ได้แล้ว นี่ได้แล้ว พัดลม กังหันพัดลม
พัดลม
และอันนี้ อันนี้เป็นตัวพิมพ์แบบนะครับ
น้ำเป็นตัวผู้ดี
นี่ ตัวนี้คือ อันนี้คือชุด
พัดลม
กังหันน้ำใส่น้ำแล้วก็พัดกังหันแบบนี้ นี่ เดี๋ยวเราไปดูกัน ไอ้ตัวนี้เป็นที่ตักทราย
ใส่น้ำตักทรายแล้วก็เอามาใส่ในนี้ให้แม่พิมพ์
ตักทรายแล้วก็ไอ้ตัวนี้คือ แม่พิมพ์มันมีมีอยู่สองอัน ต้นมะพร้าว
ต้นมะพร้าวก็ตั้งแบบนี้ปลาดาว
เอาทรายใส่นี้แล้วก็กดลงไปแล้วก็เอาทรายออก และนี่ปลาดาว อันนี้คือเป็น
เป็นเปอร์
ขูดขูดให้ทรายมันออกก่อน เดี๋ยวเราลองไปเล่นกัน
เหมือนที่โน โดเลย
โอเค ไปเดี๋ยวเราไปเล่นกัน
พัดกังหันเครื่องอาบไม่ใช่ค่ะ
เราเอา เอาตัวนี้ออกก่อน เราจะเอาตัวนี้ไป เราจะเอาถังไปตักน้ำก่อนนะครับ
ตักน้ำแล้วก็เอามาใส่ที่ไหนเฮ้ยจะเอาจะเอา
มันคือพัดลมกังหันน้ำ นี่ ที่มาตักทรายไปที่ตักทราย นี่
ใส่อันนี้ตัดอันนี้แล้ว
ต้นไม้
ไม่เอาแล้ว
ทรายมันเป็นทราย ทรายหยาบไม่ใช่ทรายละเอียดนะครับ
ไม่ใช่ ไม่ใช่สีน้ำเงินเนี่ยเนี่ย ทรายจะได้วันไหน ทรายเอาไปได้ พอแล้ว แล้วก็อันนี้